ตุลก็เจบาปดุกนาตาเนาะตาสอตาเซบะคาตาสอตาซอยตุเลสิโพคอโพ เมื่อชาตินี้ไงโอดาดอลุยมีลุยจ่าดอลีเนาะแต่กินนะแค่ชั่วโมงจื้อว่าละ ละซาบะคาเลตาเมื่อเสื้อตาโซตาซอ เมื่อเสื้อปตาชั่วโมงกยา ตาเมื่อ เสื้อเลปตา หัวตาแกมุเชกฮาละชอบดาเลบะคาเลตา โซซอลอภาษาเลตานโก เลธรรมะธรรมชาติ เลตาคือต่อเลปะโอปะโช มุเชกฮาฮอกคุกเลตเบย ลุยมีลุยจาเลมือชาตินี้เตกินาเตอร์มีนี่ เมื่อจาจะเลยมีล้อเนาะ แลตเกวะเนาะเตอร์มีเนี่ยแลตเก แลเนี่ยตเกเลวะ เคมีตมีเนี่ย มีตแกเธอวะ เซมีตมีเนี่ย อาเกก็คีโตวะนะพุทธนอโตวะนะพุทธนอโตวะ ลุยมีตมีเนี่ยจีตปูวะนะเตอร์มีเนี่ยแลตเกวะ คีตมีเนี่ย มีตแกเธอวะเซมีตมีเนี่ยมีตแกเธอวะ ลุยมีตมีเนี่ยจีตปูวะ ลุยมีแต่กันนะเริ่มมือ ชาตินี้ใหญ่ อะตโกตมี แลตเกวะ เมื่อจะจะมีหรอเลิกโตตาโชมิเชกวะฮะแล้วฮอกกุกเลวะสิญญาบานี่มันจะละเลอะแลแลตเกเลวะ แลตเกวะ มันจะละแลตเกวะ แล้วตันนกอตาสปะเต เลตาโอตาโชตาก็มีก็จะนี่มีแลเดอะเลเกแลเดเก ตาเดแลเดเกวะ ไม่บาคาเลตาโซตาโซ บาคาเลตาโซ ตาเลแลเดเกวะนี่ อะคอมยอเล ตาเลปะปูเพลดา นะปะปูเพลดา ปูเพลตาเอตาซอปูเพลตาก็ตาแคปูเพลตาก็มีก็จับพระเมวดาเลปราเลสิญญาณเปิคอโพล ตา เมวดาเล พระอรหันต์ นะพระอรหันต์หรืออรหันต์ที่เมปราเลอปูเพลดาบรรลุตา บรรลุธรรม บรรลุธรรมเนี่ยก็ไม่เวลาเลิกพระอรหันต์เนี่ย พระอรหันต์เนี่ย คอโพลดะ อันนับเปดะ เลช่วยละติละเชว่าเลคอโพลละติละ นับเปดะคอโพลละติละเชนี่ อาเก คำยอแลในตะเกเลวะ ปัญญาธรรมดาซอ ตนับเปคอโพลดะวะนี่เนาะเตจำเลยพระอรหันต์วะนี่ ซีเนี่ยจุมดาบากาจุมดาแลตะเกแลตะเกเลนะไม่เวดาปัสสี ปัญญาซีเนี่ยแต่ในตะเกเลวะเกดีคำยอซีเนี่ยคือเราดี นะ แลแลเกเกดีเนี่ยซีเดคือดอซีเดคือดอดี อันนี้ ที่เมแต่ที่เมเดแลตะเกเดเนี่ยมีแบบปัสสีที่เมบอก ปลาซีไม่ได้คือเราเลยเนี่ยคำนพระอรหันต์พระอรหันต์เนี่ยซีได้คือเราเลยว่ะ และตักคือเราเนี่ยแกตานะ แต่ว่าคือเราแกปากญอเนี่ยแกตานะคือเราแกตาพวกขี้พวกขาแต่พวกขาเขาคุกเลยเนี่ยแกตานะ ความทุกข์ ตานะ ไม่ปูเพลแกตานะเขามญอถ้าบ่ให้คือเราเลยว่ะ เนาะอันเนี้ยตาแลตะเกเลยว่ะมีเวลาเลย ปลาแม่เปิดสับโลดาละติละเช เล อาสำเร็จพระอรหันต์ แล้วพระสำเร็จพระอรหันต์เนี่ยเขามีแลตะเกเลยว่ะ เดี๋ยวลอมมาเล่ามาเกปูเพลเงี้ยปูเพลเลยช่วยแต่เลยตราบใดแล้วไม่ได้ขึ้นเราเลยว่าเนี่ยปูเพลได้แต่ว่าขึ้นเราเนี่ยว่าต้องปูเพลได้น่าดีวะ อันนี้ค่ะเนาะตัวเดียวค่ะขี้ข้ากันนี่ มีแกเธอวะ หลับไม่ตื่น มันก็การเนี่ยไปไม่กลับ อีกการเนี่ยหลับไม่ตื่นมีแกเธอวะ แต่แล้วมีแกเธอวะนี่มันจะมีหรอ แต่แล้วว่ามีแกเธอวะนี่เขาไม่ยอหลับไม่ตื่น ที่สี่ มันจะ มีได้ตัวแกเธอ อาเขาไม่ยอมด่าเลปลาเลอาหาเพลา อาหาเพลาเลโอเลตา เอตาซอปู โอเลตานอสุนาซาปู ไม่ได้ปลาเลหลงไหล อาหาเพลา เลกรรมคุณ กรรมคุณนะปู แต่เลกรรมคุณเนี่ย ดีนึ เมื่อดีนึเสพ เนี่ยดี นึซาเนี่ยโอนี่ นึซาโอนี่ดีมาดี มือดี ซาลาดี เจบูดี ดีซอเวดาเล ตาหลงหลายเลกรรมคุณ เลตาแกมือแกควาเก ตามูตาจอยเก ตาโลกุยโลกเวเก มาดีมือดี มาดีซาลอดี โอลีตะมูซาลอเนซาดี อีเนตามีแต่แกเธอเนาะตะขอวะ ปะเมปูเพลตะไค อาเกตาเลปะเกยุยพะเกปะเกพะเก นากาปูเพลตะแกมือแกควาเป กามคุณปะก็กาม นี่ เป เซ เลตะพุขะเฮาคุกเคลนี่ตุเมเทปากูบาญตะพุขะก็มีก็จะปูเพลเวลาเลเซ แล้วตะแกมือควาปะก็กามคุณ พอก็ดอบาคาเลตา เจบุตามูตาช่วย ตะคา ดีมาดีลอกเตอ ตปูเพลปูเพลเสียนะครับ มาปูเพลเซ เดเกราตา ยุยพะเกตาเกราตา มือตาคือ เวดาเล ตาตาโช นี่นี่ มีแต่แกเธอ ถ้าที่เราไม่มีแกเธอมีแกเธอเนี่ยมันว่าบาโอเดตาสัญญาสิเคาะลอตีลอเชปูเพลเก ไม่ปูเพลเกตาใคร กามคุณ นี่ก็ พุทธนอทอ นี่ก็ปูเพลเก นี่ก็แกเธอ แม่สปอร์ทอ นะแม่สปอร์ ตาตะคีบะ โอเด ตาสัญญาสิเคาะตาลอตีลอเชโอเดปัญญา ลอตีลอเช อินี่คีคารกาแต่เริ่มมีแต่แกเธอบะ อาคมยอเวลาดีนี่ เซอร์จ่าได้จ่านี่ อาจจะพุทธนอทว่าพุทธนอทโตบะมันก็ฟื้นไม่มี ฟื้นไม่มี เนี่ยเราได้พุทธนอทว่าพุทธนอทโตบะตะแกเธอทบะเนาะ ตะแกเธอทบะตะพุทธนอทบะ มันจะจะหรอ อาคมยอเวลาเล ตาเลตา โอเดตาก็ตาแคบก็กิเลสกิเลสในตาซาลอ ตาสุบะตาซาบะ ตาสุบะซาบะเลตา มุตาเจตาสุบะซาบะเลตาดิจเตมก็ในกามคุณสาแกมือแกขวาตาสุบะซาบะเลตาลูกุยลูเกว ตาเขตาหะ อันเนนุสุบะซาบะตา ตาอูนีนี่ นึกแกเธอเราจะเสบะนึกพุทธนเราจะเสบะ นึกโตโนตา ก็ตาแค่โดยเล่นตาอูตาโชนึกอทบ แม่ตะเปอ แม่ตะที ตาคือตาชาโต ตาสิงาสิคอโต อันนี้เขามียอ ตะแกเธอดอกพุทธนอดเสนอก็ว่า ปกบ่าโอเดตาสิข้อสิญาลติลเชลชอเวโอเดตา สิญาตุลทบะ เลตันนกอ เลพระพุทธเจ้าโซลอเวดา เลตันนกอปะก็อริยสัจ ตาหน้าตากลีเกตามือตาคือเกปกบาสิญาตาก็มีก็จะอคที่คอโลดีลอ อะแกลปู ดีลอเลปก็มาลอพี่มาลอ มาเกตาเอตาซอมาลอมาเกตาหน้าตากลีปก็มาดีลออคที่คอโลอะแกลปู โอเวดาเซเวดา อันนี้เลตา พุทธนอทอ นะ ลุยจาได้จานี่ หนีไม่พ้นจีตปูว่ะ ตาเลปจีตปูว่ะนี่ก็มีเวลาเล ตันนกอดอจี ตันนกอเลป่ะ อุปชมิเจกฮะตันนกอเลปจีตปูว่ะมีเวลาเล ตาคือดอลีนี่ ตาปกา ตาชา ก็เตอตาซี จีตปูนอรกะ จีตปูอ่ะจีดิเลจาจีตปูอ่ะ มอจะเดปะเมื่อได้ชื่อต่อซีทอคือเสวดา เนี่ยพก็โอดิเลจะแลก็มือก็คือนี่ คือเสวดา มอจะว่าดีเลจะแลจีตปูอ่ะ ตโจตโจทัพพุคา อะคือดอกกเลย นี่อ่ะถ้าจีตปูอ่ะมีเวดา ตาปลา ปลาเนี่ยว่าปลาก็กันนะครับจีตาปลาปูหรอ คือเราจะจงเนี่ยจะมือจะปลาป่ะ จะก็โพสาทบโบลอจะก็แกนะโพสานอสโปร ตเซนอเรือ ปลาก็ละกะอ๋อลีตาปลาก็บ้าปลา ตาช้างจะคือเราจะจงเนี่ยจะชาป่ะ จะชาป่ะเดเซเล ชะลอเชเลมาดิเลจะเลเลเปรีเรบาเร โอเดตาพุนลอตาพุดอที่โอเดที่สิตปะโอเดตา อีเชกว่าเชลอก็จากขีเมเลอาจุชาระละเร เนี่ย อันนี้สิ นี่เลยจะเดจีดาตปูดบาชาดโอตุดูจิจีเนี่ย อาชาโอดเลปัจจัยดับละมีเนาะตาวิตาเชิญเนาะตา พิตามาเลตอแคเดเนาะตาอีเชกว่าเชเลรีเลบาเลตาโอตาโชคีเนาะอันนี้ มอยาจีตปูบาเด ปะคือมาดิเลจะแล้วก็ เรทอเกเซ เนี่ยดิเลจะเลจีดปูดอจีจี เลก็เตอตาซีတခါจีดิเลจะเลบาซีดอ เมียรีเมียทอเมียนาเมียกลี เมียหมอเมียบ่ออันนี้คันเนี่ยอุดอที่ดอจีอุดอแต่ปัจจัยดอจีเนาะ อันนี้ดิเลจะเลจีดปูดอจีจีอันนี้ตาจีดปูอ่ะ แน่มือ ชาตินิยาเตนาบะเขาแล้วปริศนาธรรมเคเลลุยมีลุยจัดเนาะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเคเลลุยจัด เนาะแต่เลเปิดต้นโนเลตานอกอเลโปมุเชวหาดิเวดาดิเน อามาซาดิเนเนาะแต่เล ตามาซาดิเนเลตปะคือดอฮคุกเลเดปะก็บามาดิเลจะลอนะปะก็บาสิญญาณปะคอโพล ลอตีลอเชวีเดปะก็บาเมื่อเสือปะเต้ามูมิเจก็หาเลอมือมือคือบาบาโอเดตาเลทอเปทอตาเซตาบะเลตามือตาคือโอเวดาเดตาบุตาบาโอเวดาตาโซตาซอ ตราบใดเลปะคือเราจะโจดก็ให้เลตามือที่ ก็เตอทึเนาะบาก็เตอทึเมื่อปะตาโอมูมิเจก็หา บาเกบากโล ก็เตอทึโอเดตาบุตาบาโอเดตาเอตากุยตาโตเจมาเจเมื่อปะตาโอมูมเจก็เฮเลอับเลือโพโอเด ฮโคเคลโอเดปะโคปะโคโอเดปะกจาระก็เตอทึเนาะอันนี้เกก็เตอทึลีเนาะ อันนี้ตา โซตาซอตาชโมกุยะตาเตสิญญาณเปิดคอโพลเลมุชาเตนิยาอุเวดาเทตาตาดิเน นะสุญญาปาเดกุนาดตา โซตาซอตาเรเรลอกเลลออากุอากาเลเวดาตอตุตอตุสุมญาณเจเสตาอุมุคือตาคือตาบาตุเล ปะดุกนาตาก็ลากานาตบลือเนาะ